อันนี้คือ <laughs> เสียงผู้ชาย เสียงผู้หญิงไปเป็นเสียงผู้ชาย
ส่วนตัวนี้เสียงผู้ชายแปลงเป็นเสียงผู้หญิง
ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม
การใช้งานชุดการ์ดเสียงหรือว่า sound card ตัวนี้นะคะทุกคน headset ตัวนี้เป็นหูฟัง ซี ทู ซี แบบนี้แต่ไมค์เขามี สอง ตัวเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ อันนี้ก็หนีบคอปกเสื้อหรืออันนี้ก็เสียบใส่ sound card พูดถือเป็นไมค์ได้ การใช้ sound card จำเป็นต้องมีมือถือ สอง เครื่องนะคะ เครื่องหนึ่งนี้เป็นถ่ายวิดีโอทำคอนเทนต์หรือว่าไลฟ์สดนะคะ อันนี้จะลิงก์สาย Type C to C นะคะ เสียบใส่ตรงนี้ เป็น โอ ที จี นะคะ ชาร์จคำว่าชาร์จตรงนี้เสียบเลย แล้วก็มาเสียบใส่มือถือของเรา เครื่องนี้เราจะใช้ถ่ายวิดีโอนะคะ ส่วนเครื่องนี้เป็นเครื่องที่เราจะบลูทูธมือถือบลูทูธเพลงต่างๆ ที่เราจะเปิด พอเสียบสายสองตัวนี้หากันแล้วนะคะ เราก็จะนี่จ้า ตัวเสียบไมค์จะอยู่ด้านบนนี้นะคะ นี่เสียบไมค์เราจะใช้ไมค์อันนี้ เพราะว่าเราไม่อยากถือ แล้วสายที่สามก็คือ headset นะคะ รูนี้ รู headset ก็คือชุดหูฟังตัวนี้เสียบเข้าไปเพื่อฟังเสียงตัวเอง ว่าเวลาเราพูดหรือร้องเพลงมันโอเคไหม เราก็จะมาเปิดนี่จ้ะ ปุ่มเปิด on off นี้นะคะ กดแช่ไว้สักแป๊บหนึ่งสามวินาที ไฟขึ้นแบบนี้คือเครื่องเปิดแล้ว ทุกคนได้ยินไหมคะ เราเสียบทั้งสามสายที่เราแนะนำไปครบแล้ว ต่อไปนี้จะมาร้องเพลงดูนะคะ เพลงบุษบาทีผู้หญิงเดี๋ยวลองร้องดู โหมดตัวนี้ก็คือเป็นเลือกเสียงที่เราจะร้องได้นะคะ หรือว่าเสียงที่เราจะพูดนะ
บุษบาตาคมไว้ผมยาว เริ่มโตเป็นสาวเบ้าไม่ปอง
ใครอยากได้ sound card ตัวนี้นะคะ เราแปะพิกัดไว้ที่ตะกร้าเหลืองตรงนี้